นครหลวงเบี้ยงจันทร์เมื่อแห่งสาธารณาัฐประชาธิปไตยประซาโซนลาวเซิงตังยุภาคกลางของประเทศลาวโดยอิงตามสถิติในปี1996แล้วนครหลวงเวียงจันทร์มีพลเมืองจำนวน5 2 8 1 9 0คนในแต่ละปีก็ได้มีพลเมืองเพิ่มขึ้น ภายในกำแพงนครเวียงจันทร์ประกอบด้วยเก้าตัวเมืองคือเมืองจันทบุรีเมืองศรีสัตนาคเมืองศรีโคตบองเมืองไซเซธาเมืองไซธานีเมืองหาดไซฟองเมืองนาไซทองเมืองสังทองและเมืองปากนึมอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์มีสถานที่สำคัญเส้นพระธาตุหลวงประตูใสหอพระแก้ววัดศรีสเกดเป็นต้นและมิตลาด ห่านคาห้งหูบเงาสถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีโทรภาพหอพิพิธภัณฑ์กระทซวงและสถานทูตประเทศต่างๆนอกจากนั้นก็ยังมีบริษัทห้างห้านธนาคารห้องงานและอื่นๆเมื่อว่าถึงตลาดตลาดเศร้าเป็นตลาดที่ใหญ่กว่ามูในบันดานตลาดที่มอยู่ในนครเวียงจันทร์มันมีเครื่องของหลายแบบ หลายชนิดหลายประเภทว่างขายยุ่ทั่วไปตามท้องตลาดเส้นตู้เย็นผัดลมโทรภาพเครื่องปรับอากาศจักยิบเครื่องปมดูดน้ำเครื่องก่อส้างเครื่องหนุห่งหฮมและอื่นๆพิเศษมันยังมีหานสรรพสินค้าซึ่งตั้งยุ่ใจกลางของตลาดเศร้าอ,อีกด้วยยุ่ในหารแห้งนี้มีสินค้าหลายชนิด โดยได้ว่างไว้ย่างเป็นระเบียบเหียบห้อยดีทางผู้ขายก็มีใบหนาที่ยิ้มเยียมแจ่มใสคอยต้อนฮาบและบริการลูกค้าด้วยความเป็นกันเองฉะนั่นเมื่อเวลาเฮายางแลเขาไปซื้อเครื่องก็จะเห็นสินค้าแต่ละประเภทว่างเป็นหมวดเส้นเครื่องไฟฟ้าเครื่องเอเครื่องสำอางเครื่องหนุ่มห่มเค,เ,หคเครื่องใส่ในเฮื่อนคัวเครื่องใส่สอย เครื่องดืม่มเครื่องปรุงและอื่นๆอีกหลายอย่างเมื่อว่าถึงการสัญจรไปมาภายในนคะรหลวงเวียงจันทร์ก็มีความสะดวกดีเพราะว่านีย่านพาหนะหับไซบริการยุทุกเวลาเส้นรถเมล์รถแท็กซี่รถสามลอ้อรถตุกตุกรถจำโบนอกจากรถโดยสารแล้วก็ยังมีรถส่วนตัวแล่นไปมาตามถนนหนทางต่างๆ ย่างบ่อขาดสายอันพิเศษนั่นเมนโตสภาพรถติดยังบ่อท่านมีหลายเทือสามารถสัญจรไปมาได้ย่งสะดวกและท่านเวลาดีสมควรดังนั้นจึงสมแล้ววา่านคะรหลวงเวียงจันทร์เป็นเมืองเอกของประเทศเลาว